กำมังอยู่กำลังดูกำลังกำลังดูกำมังอยู่จ้ะ
นี่ไงได้แล้ว
อ๋อนี่ก็เชิญจังเลย แชร์ให้จานก่อนจานงอนพวก
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
จานงอนอีกแชร์ก่อนแชร์แชร์สักสักหกกลุ่มวันนี้
มามามาเลย
Chegou a hora,
เดินมาเลย
solta o som.
ส่งตบมือไปแล้วกัน ตบมือตบมือตบมือเออนี่ตบมือนี่ลงไปแล้วนี่
ต้องแจกเคสอีกแล้วเหรอวะ สวัสดีคนด้วยนะครับแจกผมหน่อยนะ
ใครที่เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตังด้วยนะคะ
กดไลค์ไปเลยสักหมื่นไลค์
มามาเลยไปเล่น
Chegou a hora, solta o som.
เอาเกมใหม่กันมันหลุด มันหลุดจาน เออปวดหัวว่ะ
มา พร้อมยังพร้อมยัง
เสียงพัดลมใครอ่ะ
ความทุกเวลาเมื่อ
พร้อมยัง
เสียงพัดลมใคร
แค่พัดลมใคร
ไม่รู้ดัง
ลมผม
เจ็บหู
ลมผมนี่แหละ
ฝนเขาจะเล่นไหมอะฝนอะ
ต้องนั่งปิดมา
หนูกินข้าวอยู่อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค ไม่ใส่ผ้าปิดจมูก ใส่แมสแล้วมันรู้สึก พี่ตัง
ฮะ
อันนี้คือเสียงไม่ใส่แมสนะ ปะไม่มีอะไร
เอ้า
<laughs> โอ้ยตั้มแต่งตัวดีๆมาดี แต่งไม่เป็นไง ไปแต่งตัวดี
อืมแต่งตัวเงี้ยเท่แล้ว
ๆโอ้ อย่างกับพม่าลักลอบเข้าไทย เออ
ทรงผมนี่ทรงผมฮิปฮอปเตอร์ใครเปิดไฟตรงนี้วะ ปิดไม่ให้หมด โอ้ยเรื่องมากก็จริง
แล้วอีกคนนึงเอาใครมา
เขาจะมาทำไมเขาอยู่บ้านเขาเลย
ไม่รู้ดิ
เอาใครมาไอ
อ่ะหนูอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่
สามสี่ก็ได้ไปโอ้
เอ้ย ไอ้นี่ เอ้ยไอไอเก่งไอเก่งมันขอเข้ามา
แบบมันเต็มเมื่อไหร่ไอ้เวนนั่นน่ะ
เออสงสัยแบตเต็มแล้วโดนโดนล่อซะโดนล่อโดนล่อ
ไอ้เหี้ยโดนปั่นโดนปั่นแล้วแล้ว
สวัสดีคนด้วยนะครับเอาใหม่ขอแชร์ผมด้วยนะ
หัวหวิดเลยมึงไอ้เหี้ย
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตังด้วยนะครับ ก็วันนี้นะคะ
ใครกด report กดแบนนะ
พบมาพบกับแอดมินแล้วก็พี่ตังนะครับ แอดมินสุดสวยคนดีคนเดิมครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะจ๊ะ เล่เข้ามาเล่เข้ามาเล่เข้ามาสามกำสิบบาทสามกำสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดื้อดื้อดื้อไม่ได้ขายของ
อ๋อ เล่เข้ามาเล่เข้ามาสามกำสิบสามกำสิบ เฮ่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  ตะตอนยอนตะตอนยอน
สวัสดีครับสวัสดีคนนะครับไอ้กระจอก
อืมชอบครับจัง
นะมาอีกแล้วเหรอ
ครับขอบคุณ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 ทุกๆคนด้วยนะครับที่ให้กำลังใจ ก็
พ่อคนเกร่งพ่อคนเกร่ง
กรุณา กรุณาตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาด้วยนะครับอุ๊ยไม่ใช่ครับโทษทีโทษทีมันลั่นมันลั่นมันลั่น
อ้าว
โดดพีกเลยก็ได้โดดพีกอ้าวไม่ทันแล้ว ไม่ทันละ ไปไหนดีอะอู่เรือไหมอู่เรือไม่ทันไม่ทันไม่ได้หอนาฬิกาหอนาฬิกาหอนาฬิกาไหมหอนาฬิกา
อ๋อ ตักที่เธอเอาเราโดดมาให้กูด้วยเอาเราไม่โดดกันแต่แรกอ่ะโอ้
ยังไงหอนาฬิกาอุ้ยละเยอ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 ะ เออเออ
อะไรกันเนี่ย
มันไปแล้วพี่ตังอย่าไปอย่าไป
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
อย่าไป ไม่พี่ไปหอโรงงานก็ได้โรงงาน
ไม่โดดกันสักทีอ่ะโอ้
อ๋อมันไม่ได้ลงหอนาฬิกาเหรออ๋อมันมีตีหนึ่งอุ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ดิบักเมื่อกี้โทษที
เอ้ย เจอเจอกูแน่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะค่ะที่เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
โอ้โหเสียง
subscribe ให้พี่ตังด้วยนะครับ
โอ้สองที่เอาเลยบวกแม่งเลยตายก็ตายเลย
ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปก็กด subscribe ที่สวนหลังบ้านด้วยนะครับ มีคนบ้านข้างหน้า
มีมีทุกคนมีทุกที่ โอ้วิ่งมาต่ำนั่นแล้วยังไม่มีปืนอยู่นี่ โอ
โดน้ลาดอ่ะ โดนโดนเอซุดหัวเข้าบุกิแม่งลาดเฉยเลย
อุ้ยมันดาวหนึ่งแล้ว เอามันเลยเนี่ยพี่ตังมันดาวหนึ่งแล้วเนี่ยตรงจะตรงจะตายอ่ะละละเลยโอ้โหมันชุบกันแล้ว
ดาวพี่ดาวดาว ไหนพี่
ตรงกล่องอ่ะ
อืม อาจารย์ขึ้นมาแล้วอาจารย์ เอ็มพี
โอ
เอ้ยเฮ้ย้
โอ้
เยี่ยม มันดาวสองแล้วมันดาวสองแล้วมันดาวสองแล้ว
โอ้ยเราอยู่ไหนแล้วนั่นนะไม่สมหวังอีกแล้วนะ
ดาวสองแล้ว
อีกแล้วนะอีกแล้วนะ อีกแล้วมันทำอย่างนี้อีกแล้ว
ดาวสองแล้วข้างล่างอ่ะดาวสองข้างล่าง
มันยิงกันอยู่อ่ะมันมันคนละตี้กันคนละตี้กัน
มันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เนี่ย โอ้ย มันซ้ำศพด้วย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนที่เพื่อนมึงตายกูไม่ยิงนะตี้กูไม่ยิงนะตี้อื่นมันยิง
ตายตีแรกเหรอเกิน
รออะไรอ่ะ
อืมนี่แหละ
เกิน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 
ไม่เดือดกันสักที
โอเคต่อไปนี้ใครใครดำโดดเนี่ยโดดเองมา มา ปากกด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 
ยิงมันลูกพ่อร้องลูกพ่อ
หึ ตายห่าเหรอคะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ตองด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดพาโดดเองเชื่อใจจัดจัดจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง เฮ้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 
โอ้ย
เฮ้ยมีคนแย่งซีนเราอ่ะมีคนแย่งซีนว่ะ โอ้โหแย่งซีนไปห้าขั้น วันนี้แคนจีจะมาพังอาจวันนี้ตานี้ถือว่าตาถือว่าตาเมื่อกี้เป็นการวอร์มหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วกัน
ไม่ อืมหัวกูใช่ใช่ที่ยืนมึงไหมเนี่ย <sighs> ฮ่า
ที แอล เสือกอะไรของมันวะ
โอ้โหตัวอักษรพิเศษมันอ่านไม่ค่อยได้หรอกบางคำ
อ่าหนึ่งสี่หรือเปล่าพ่อหนุ่มน้อยข้างล่างหนึ่งสี่หรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงยังไงหนึ่งสี่หรือเปล่าเอ่ย
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ลงบ้านแตกเลยลงมาเลยสองคนอ่ะ
มันหนึ่งสี่มันหนึ่งสี่
ลงบ้านแตกกับมันสองคน
เอ้ยมันสี่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งสี่ครับครับ
รับทราบ
ใครมาตามกูมาวะ
ดาบซามูไร
โอ้เอาไม่ฟังเอาเอา
ดาบซามูไร
โอ้ยพี่มันอยู่กับชัดมันอยู่กับชัด
มึงฟังเถอะมึงฟังเถอะ โอ
จัดไม่ได้ยินพี่แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ได้
้
อยู่ไหนอะ
เอาหมัดไล่ต่อยแม่งเลยบอกให้มาบ้านแตกกับมันยังมามากับกูอีกโอ้
ล่างอะ
อ้าวเหรออ๋อนึกว่าพี่บอกว่าให้ไป
ไม่หมายถึงคนไปลงไก่ตังเมื่อกี้เฮ้ยตัวเดียวอืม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 
ไม่ ไม่สมหวัง
มึงยากหรอไอ้นรกมึงยากมึงยากมามา
<chuckles>
มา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 ดิ
ใจเย็นพี่ พี่พี่พอ
ใจเย็นใจเย็นพี่
เนี่ยมาดิ
เถอะพี่พอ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 
พี่ใจเย็น ใจเย็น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 พี่ใจเย็น
เดี๋ยวมันแช่งเราเดี๋ยวมันแช่งเราเดี๋ยวเราตายพี่ <chuckles>
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ตังกูเลือดเลือดร้อนชิบหายเลย
มันร้อน ไม่ก็บอกให้ลงด้วยกันเดี๋ยวเอาปืนไปแล้วไปช่วยแม่งลงมาบ้านกูปืนกูไม่ได้สักกระบอกไอ้เหี้ย
ผมมาอยู่นี่ผมยังไม่รู้เนี่ย
ตอนแรกจัดคิดว่าพี่บอกให้จัดหนี
ไม่ไม่ให้บอกให้หนีให้ให้ลงกับมันอ่ะให้ลงกับมันแล้วเดี๋ยวตังเอาปืนก็บอกบ้านนี้ไปเดี๋ยวตังไปช่วยความหมายอ่ะ
จัดก็ว่าเอ๊ะ อ๋อ อ๋อ
อืม
แล้วมันก็ลงตามตัง
โอเคแสดงว่าเมื่อกี้ได้ยินผิดได้ยินผิด
ไม่ได้ปืน
เออกระตุกกระตุกกระตุก
ตรุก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 น่ะมันชอบแยกอีกแล้วพี่ตังพี่ต้องฝึกลูกแคนพี่ใหม่แล้วนะพี่ต้องฝึกไอ้ไม่สมหวังใหม่แล้ว
อืม เอาตอนนี้เล่นเอ็มพี
เดี๋ยวเทสใหม่เทสผ่านไปเตะออกเลย
เออพี่ต้องฝึกมันใหม่แล้ว
ใครที่มาผ่านยิงละ
เฮ้ยอย่ากระตุกดิ
หัวร้อนอ่ะ
ผมก็ร้อนเหมือนกันตรงนี้
ไม่จัดอะคืออย่างนี้คือนิสัยของจัดอะลงด้วยกันเถอะตายไม่เป็นไรแต่ขอทำให้เต็มที่อะขอแค่ลงด้วยกันแค่นั้นแหละจริง
ไปแล้ว
อันเนี้ยเรื่องจริงตายด้วยกันจะไม่เสียใจเลยแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะค่อยปลีกตัวออกอะอันนั้นแหละ
อืม
เข้ามาคนละแก้ผมด้วยนะครับสวัสดีคนด้วยครับ
หาปืนยิงกันก่อน เอ็ม พี สี่สิบกับทรงพวงเองอะ
ลูกลูกสองฟองโอ้โหบ้านนี้ไอ้เค
ใครคนเหรอ
ดาบ ดาบไม่ไม่ดาบซามูไรสองอันสองเล่มเดี๋ยว้บ้านบ้านไม้อะ
โอ กูนึกว่ามีคน
<chuckles>
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ผมแค่อุทานอุทานไปงั้นแหละพี่ถ้าเจอคนผมซัดแล้วพี่
แต่ละคน
นี่คนจริงอยู่ไอ้ตังสองตัว
โอเคมาเดี๋ยวไปไหนอะ
รับทราบเห็นแล้ว รับทราบเห็นแล้ว
กดอารมณ์อยู่กดอารมณ์อยู่ใจเย็นใจเย็นพี่ตังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จังหวะนี้ อุ้ย
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
ใจเย็นพี่ตัง
ไอ้เชี่ย วี เอส
ใจเย็นไรตายแล้วตัวนึง
ไม่เคารพ
ชูมันได้ปะชูมันได้ปะชูหน่อย
ไม่ได้ได้ได้
ได้ชุบได้ชุบได้ตายวอแล้วตายวอแล้ว
เอ้ยมึงยิง
เดี๋ยวพันยาก่อน
โอ
กูมึงเอาไงวะมึงมาดิมึงขึ้นมาดิ
้ ยเบอร์สามนะมานี่ดิ พี่ตังอยู่ไหนละ
เพื่อนล้มกันเลย มันอยู่แถวๆเนินตัวนึงอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อมันอยู่บนเนิน
เออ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 ใจเย็นนะ
พี่ตั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ตังไหวไอ้ตังไหว
อุ้ย
ปากบอก
ตายตายขอให้มันตายหาตายโหง
ปากปากบอกคนไหว เออเออเออไม่มียา
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูอ้อมเองเดี๋ยวหนูอ้อมเองพี่เดี๋ยวหนูอ้อมเองเดี๋ยวหนูอ้อมเองหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วมันอยู่ไหนหนูอ้อมเองพี่
เกือบตายพิษเกือบตายพิษ ไอ้ตังเกือบตายพิษ
หนูอ้อมเองหนูอ้อมเองหนูอ้อมเอง พี่พี่พี่ต้องพี่พี่ต้องแบบดึงดึงไว้ก่อนนะพี่ยื้อไว้ก่อนนะฉัน
โอ้ยุงกัดยุงกัด
ยิงอยู่
อ้อมอยู่
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
สวยสาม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 
โอ้ยเบอร์สามไอ้ไม่สมหวังยิงดี กูตากูดาวแล้วมึงค่อยยิงโอ้
หัวแตก ตัวนี้อยู่ไหนนะ
อะไรพี่นี่พี่หนอนต้นไม้ข้างล่างนะ
อยู่ฝั่งนี้มันรู้ว่าจะจะอ้อมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนมันรู้เลย
เดี๋ยวพี่ ตายตาย
เอาเอาลัดกูอีก เออเอาเหี้ยตก
ไม่ โอ้ยแทนที่ส่งฝั่งไม่ส่งฝั่งจะยิงจะยิงไว้อ่ะ มันซ้ำจัดปุ๊บมันค่อยยิงโอ้
ผมก็พี่พี่พี่บอกพี่จะอ้อมนะผมไม่เกี่ยว
ไม่คือคนซ้อนเป็นอ่ะเขาต้องยิงแล้วตอนที่จ้าดาวอ่ะเขาต้องยิงขู่ไว้แล้วแต่นี่ไม่พี่วิ่งมาเฉยๆหน้าตั้งเลยแล้วแล้วมันซ้ำจ้าเสร็จแล้วค่อยยิงมันอ่ะ เห็นคาตาเลยอ่ะเมื่อกี้ อ่ะไม่ไหว
ยุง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหมดตี้โอเคละ ยุงยุงยุงกัดคนเดียวหรือยุงนั่งอยู่กี่คนเนี่ย
สวัสดีคนด้วยนะครับเข้าใหม่แจ้ผมด้วย แล้วคุณดูมันหายไปกับตาวับเลยนะ
อืม เป็นงั้นเหรอพี่
สอนรามสตรีมหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว ถ้าไม่แจกเพจคงไม่มีใครมาอ่าลองลองดูนะจะแจกเพจให้ดู
อะไร
อืม
แบบแบบเหลี่ยมอ่ะชนะชนะก็ไม่ให้
ไม่พี่เขาไม่เข้าใครออกใครพี่
ไม่ไม่สมมติเล่นลิ้นไงไม่ให้
<laughs> เหลี่ยม เหลี่ยมเด้อ
เออแล้วแล้วก็มีคนแค้นแล้วก็จะมีคนมาตามด่า
เออใช่แล้วเราเราก็จะได้ดราม่าเราจะได้เกาะกระแสไงพี่เอ้ยเอ้ยเป็นความคิดที่ดี
ไม่เอาไม่เอาคุณเล่นคุณเล่น
เออหาทำอย่าหาทำอย่าหาทำ
ไอ้ไอ้ที่หนึ่งยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ดิ
นึกว่านึกว่ากลายเป็นกล่องไปแล้ว
มันก็เก็บขั้นเหมือนกับเราเลยมันนำเราแค่ห้าขั้นเอง
ที่
ไอ้เบอร์เบอร์สามยังไงยังงงวะนะฮะ
ไม่รู้ดิ
ยังไง
บอกให้พี่ตังต้องฝึกใหม่แล้วคนนี้ไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะ ยิงกันถ้าเป็นทับตาสุดท้ายเจ้าตัวอยู่นู่นซะไกลเลย
เออ <laughs> เออบางทีก็งงกับนางนะ
พี่ตันก็ถึงก็ต้องหัวร้อน
สวัสดีทุกคนด้วยเด้อ
โอ้เอ็มจีเยอะเกิน เอส เอ็ม จี
อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินป่าทู
ไปกินจะไปกินแมวพี่ตังเหรอ
ไปใส่ก็ใส่เสือคู่
เออตามไปเกมอย่างเดียว
เจ็บเจ็บ
บ่นบ้านักหนามัน
อุ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันน่าเกลียดมากเลยนะ มันจะเป็นเหมือนมดแต่มันไม่ใช่มดอ่ะมันจะเป็นตัวเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ
อืมอันนี้ป่ะ
แถวนี้ไม่มีใครเลี้ยงสัตว์เลยนะ
เดี๋ยว
ถ้ามันเป็นหมัดเป็นเห่าของสัตว์ก็ไม่น่าจะใช่
เขาไอ้นี่ป่ะเขาฉลาม
อืม ตลกและเพื่อนเล่นเนาะ
เออเอาดิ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 
อ่ะ
เพื่อนเล่นนะ
เออเอาดิ
เขาขอโทษ
ตลกมากไหม
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
งานดีเอ้ยอะไรอะไรสั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมีอะไรทำเดี๋ยว
ไม่ไม่โทรศัพท์ผม
อ๋อ
เฮ้ยวันนั้น มีเรื่องจะมาพูดให้ฟัง
มีเรื่องอะไรตลกเหรอฮะตลกเหรอตลกเหรอ
ตั้งแต่ ไม่ไม่ไม่ตลกอันนี้ซีเรียสจริงจังมาก
อ๋อโอเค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 
อ่า มีเรื่องจะพูดให้ฟังก็คือตอนย้ายบ้านมาตอนย้ายบ้านมาอยู่บ้านปัจจุบันเนี่ยคือย้ายมาได้หกเดือนปุ๊บใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเออหลังบ้านเขาอะเลี้ยงไก่ ทีนี้ คือเลี้ยงคือคือพี่นึกออกปะคือกรุงเทพมันไม่ใช่บ้านนอกมันไม่ใช่บ้านส่วนตัวที่แบบมันมีลานกว้างๆที่จะมาเลี้ยงไก่อะพี่เขาเลี้ยงอยู่ด่านฟ้าใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันก็บินมามันเป็นไก่ตีเนี่ยแหละไก่ชนที่เขาเอาไว้ตีอะแล้วทีเนี้ยมันก็บินมามาจิกกัดถังขยะถุงขยะที่เราแบบเป็นเอ่อตะกร้ากองขยะหน้าหลังบ้านอะไรทีเนี้ย มันมันประมาณแบบมันมาหลายวันแล้วแหละมันมาแบบทุกวันเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งจะทนไม่ได้ ทีนี้วันนั้นจัดก็ ปาจับรองเท้าได้รองเท้าส้นสูงนี่แหละแต่ก็ปาปาโดนขามันทีนี้มันก็เหมือนกับมันจะขาหักนี่แหละไอ้ทีเนี้ยจัดก็เลยตะโกนว่า ไอ้ข้างบ้าน ถ้ามึงจะเลี้ยงไก่แล้วมึงเดือดร้อนคนอื่นอ่ะมึงก็ไม่ต้องเลี้ยงจัดก็เลยพูดอย่างนี้ตื่นเช้ามาไว้พี่ เสียงไก่ขันไม่มีเงียบกริบไม่รู้หายไปไหนไก่คือเงียบกริบ ไม่รู้เอาไก่ไปไหน
สภาพ
จนถึงทุกวันนี้คือเงียบกริบไม่มีเสียงไก่แม้แต่ตัวเดียว
ทำนอน
เงียบกริบ สงสัยเอากลับบ้านนอกไปแล้วมั้ง
แต่ทำนอน
โอ้ไปทำนอนโอ้ไม่ไหวเลย
บอกแล้ว
ทำนอนแล้ว
บอกแล้วว่าอย่าให้กันโมโห
ไปทำนอนว่าจะมีนิสัยดีมาก
อืม บอกแล้ว ไม่ถ้าจัดโมโหขึ้นมา แม้แต่สัตว์คนแก่หมาจัดก็จะตีอะทำไมอะ
โอ้
คนแก่คนชรากับเด็กอะทำไมอะ
โห อะไรอย่างวะ
ดื้อเป็นคนนี้อย่าดื้อ
ตีหมาด่าคนแก่อะไรเงี้ยเอ้ยบอกได้นะ <laughs>
ด่าเป็นไหม
มันโมโหไอ้พี่คือขยะเราเราก็เก็บไว้ดีแล้วแหละแต่มันมาจิกไง ก็เลยตาตะโกนด่าไปแค่ไม่ไม่แรงนะจันว่ามันไม่ได้แรงนะแต่แต่เขาเอาไก่นี้
แรงพี่ เป็นผมผมเผาบ้านทิ้งเลยอ่ะใช่
ใช่เหรอ
ผมเอาบ้านทิ้ง
มันโมโหอ่ะ
โอ้โห
ตอนนั้นถามว่าถ้าเกิดว่าบ้านนั้นเขามีปืนแล้วเขาจับออกมายิงคือกลัวไหมไม่มันนำโมโหจริงวันนั้นอะโมโหจริง
เขามีเหรอพี่ผู้หญิงนะ
<laughs> แต่เขาจะกระทืบใช่ไหม
ไอ้ถ้าเป็นผู้ชายเขาอาจจะลงมาแบบเป็นครูอะไรก็ได้นะเป็นผู้ชายเหมือนกัน
อืม
เป็นผู้หญิงไงใช่ใช่
เออใช่
เดะเลี้ยงไก่ไม่ดูสภาพบ้านตัวเอง
เห็นพี่
อยู่กลางกรุงขนาดนี้มาเลี้ยงไก่ไม่ดูสภาพตัวเองโอ้ไม่ไหวเลย
ไม่เจอ
อ้าว
อ้าว
โอ้
มันใช่เรื่องเล่นไหมเนี่ย มันไม่ดึงกูด้วยดู
มันคิดว่าเป็นจัดหรือเปล่า
ใช่ จะเล่นกันทำไมเนี่ยโอ้ยเนาะ
<chuckles>
เปิดไมค์เปิดไมค์บอกเลย
แล้วทำไมไม่ชุบอ่ะ
มันกดส้นตีนไง
<chuckles> นี่ไงนี่ไง
อยู่บนป้อมบนป้อมตามมาหาพี่ตั้มปล่อยมันตายตั้ม
โอเคพี่โอเค
ออกมาออกมาออก
พี่เตะออกเลยมันมันมันอยู่แค่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อืมมีสาขาหนึ่ง
เตะออกให้หมดอ่ะยุบยุบแขนแม่งเลยไม่ต้องอยู่สักคน
เกาะ พี่พี่ดังพี่ดังเกาะสามเกาะสามเต็มเต็มแต่เต็มเต็มหายผ่านไปทั้งเกาะเลยพี่
<chuckles> ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
สภาพ
เอ้ยยุบแคนแล้วมันอยู่สาขาสองรอก่อนก็ได้นะฮัลโหล
เอาน้ำตามมาไหม
พร้อมรับเต็มที่
ไปตังลาไปตังไหม
ได้ได้ได้
โอเค
มาอยู่ชั่วคราวก็ได้แบบรอแบบ
ไม่ต้อง test clan ก่อนต้องมา test ก่อนพี่ตังต้อง test
โอเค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 
<chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องต้องผ่านพวกเราสองคนก่อน
โอเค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 
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมออกสาขา
หรือเปล่า
พร้อม
หนึ่งแล้วมา test สาขาสองไหม
พร้อมพร้อมผมยืมบัตรก่อนได้ปะ
พร้อม
โอเค
<chuckles>
ได้ได้
โอเคพี่
จัดไปเอาคืนนี้ไหมล่ะ
ได้พี่ได้ได้ผมบอกวันนี้ก็ได้เนี่ยออกตอนนี้ก็ได้มีคนมีคน
โอเคพี่
จัดมินดูอะไรจัด
แต่ผมตายก็
ยิงปาก
มินดูจอยตังจัดมิน
ยังไม่เห็นอีกเหรอ
จัดมินดูจอยตังยัง
พี่
เอ้ายิงไม่โดนมันเฉย
มันไม่เห็นได้ไงวะ
เอ้า
อุ้ยมันจะตายแล้วสาวซ้อนพี่ตังซ้อนพี่ตังด่วนซ้อนพี่ตังด่วน
อ่ายิงคนละฝั่งเลยเยี่ยมทีมกู ยิงกันคนละฝั่งเลยเยี่ยม
บอกให้ซ้อนพี่ตังโอ
เยี่ยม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 
้
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
มันมีไม่เล็ด
เยี่ยมครับเยี่ยมครับไป
โหหน้ากากฮิวด่วนหน้าหน้ากากฮิวด่วน
ลาก่อน กูออกจริงด้วย อยู่ไปเถอะ กูไป กูจะไปพังงานในก๊อตสองรู้ไว้ ก๊อตทูก๊อตทู มันมีเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
เห็น
ไม่สนลูกเลยวะ
ไม่สนจริงๆนะ
ไอ้ตังจะฟันหัวตายอยู่แล้วยังวิ่งอยู่ไอ้เหี้ย
จริง
โอ้
พี่ตังถ้าเกิดว่าคาตานะมันยาวนั่นน่ะเอาเฉือนคอมันเลยนะน่ะเมื่อกี้
ไม่ไอ้ตังไม่มีคาตานะไอ้ตังมีกระทะเลยไม่ฟันมันไอ้ตังจะฟันถ้ามีกระทะตังได้ฟันแน่
เออ ไม่คือมันไม่หมุนจอเลยเหรอคือมันเล่นกันมันต้องหมุนจอ
ไม่ทีม ทีมเราอ่ะไม่เห็นมันเลยเหรอ
ใช่
ผมมาเห็นแต่ผมยิงหลังอยู่
โอ้
มามาฝนฝนมา
อืม
ไม่ไหวนะ
ไหนพี่พี่พี่มีบัตรยังอะพี่ เดี๋ยวผมเอายศใส่คนอื่นก่อน
หาดิหาหาร้านให้ดิ
พี่หัวผ่านนะพี่ เฮ้ยพี่ต้องถามพี่จัดดิพี่จัดเป็นหัวแกนอ่ะพี่จัดเฮ้ยต้องถามพี่จัด
อย่างพี่ตังนี่ เจ็ดหัวพี่จ๊าดเจ็ดหัว
คุณคุณไม่ใช่หัวแกนคุณไม่มีสิทธิ์พูดเหรอ เอ้าเก้าหัวใครไปยิงได้อ่ะ
หนึ่งร้อยก็เป็นที่
อ่าพี่พี่
เก้าหัวผ่าน
โอ้ผมไม่เทสแล้วผมไปหาเทสแค่อื่นก็ได้วะ
อันนี้เรื่องจริงไม่ตลกเก้าหัวผ่าน
ไม่ไม่ไปไม่ไม่ได้ครับผม
ห้าหัวห้าหัว
เดี๋ยวผมไป test แกนไอ้นั่นก็ได้ ไปอยู่กับไอ้นั่นก็ได้วะไอ้ไอ้เต้ามิกก็ได้เ
อืม
อ่า
ออ
ไม่ให้ไป
<laughs>
มันพี่
ไม่
ก็บอกว่าห้า
เป็นเลย
ไม่ให้ไปคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์เดี๋ยวบอกเดี๋ยวโทรบอกมีก่อนว่าห้ามรับพี่ตังเข้าแคนเดี๋ยวแป๊บนึง
หัว ใช่
แคนเยอะแยะครับผมไปเข้าแคนไหนก็ได้ครับแคนเยอะแยะ
ไม่ได้
ผมไป
ไม่ได้ไม่ให้ไปไม่ให้ไปใช่ไหมพี่แจ๊ค
ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับ
ว่าคือไปอะ
กดเลยครับกดเลยครับ
เดี๋ยวไปนึงเอายศให้ใครดีวะเอาไว้ให้ตะคนก่อน ใครมันรู้เรื่องกูบ้างวะเนี่ย
แล้วออก ไลน์ไปเลย
เดี๋ยวให้จีนะล่ามน้ำตกแล้วกัน
ที่รามตก ไข่วะพี่ รามตกไข่วะ
เออไง
น้องเฟิร์สไงน้องเฟิร์ส
เออ
เอ้าลืมลืมไปตัวนี้ผมไม่มียศตัวที
โอ้ย กดออกเลยก็ได้มั้งถ้าเกิดจะออกก็ออกไปเลย
ดูเก็บ
ตัวหัวแกนไม่ออนยี่ห้าบาทแล้วมันไม่เด้งหรอหัวแกน
ใช่ ใช่
เดือนหนึ่งเปล่า
ไม่รู้นะไม่แน่ใจ
ก็เลย
เดือน
มัน
อีกห้าวัน
เดือนหนึ่ง
จะมีให้โหวตไม่ใช่หรอทำไม
ครบหนึ่งเดือน
บวชยังไงอะ
ไม่โหวตกันอ่ะ
ไหนบวชยังไงอะ
เออ มันมีให้ อ๋อไม่